นักเรียนคะหลังจากที่เราเรียนเรื่องของการผสมสองลักษณะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอย่าลืมกลับไปทำรายงานนะคะ แล้วมาส่งครูภายในสิ้นเดือนนี้ โอเคนะคะ ค่ะ
เฮ้ยมึงทำการบ้านที่ครูให้เสร็จหรือยังวะ
เสร็จตั้งนานแล้วป้ากูแค่ก๊อปจดวาง
เฮ้ย แต่ AI มันก็มีผิดพลาดกันได้นะ
มึงนี่ขยันผิดที่เนาะนี่มันยุคไหนแล้วมีทางลัดต้องใช้ทางลัดดิแต่มานั่งทำเองทำไมเสียเวลากูเล่นเกมว่ะ
เออ ก็แล้วแต่มึงเถอะ
ชิบหายแล้วสูตรนี้มาไงวะเนี่ย AI บอกว่าไงบ้างวะ
เอาวะ ต้องใช้ตัวกูล้วนๆ
เป็นไงล่ะทางที่มึงว่าพามึงเหวจริงด้วยวะ
เฮ้ยพวกมึงกูขอโทษนะเว้ยเรื่องเทอมที่แล้วอะที่พวกมึงเตือนกูเรื่อง AI แล้วกูไม่ฟังอะกูขอโทษจริงๆนะเว้ย
ไม่เป็นไรหรอก เรื่องมันผ่านมาแล้ว แล้วได้ทำอะไรอยู่อ่ะ
กูให้ AI ช่วยติวให้อยู่อะมึงดูให้หน่อยได้ปะมันถูกหรือเปล่ากูกลัวผิดอะ
อืม ถูกเนื้อหาดีมากเลยนะเนี่ย แบบนี้แหละเขาเรียกว่าใช้เป็น ทำแบบนี้ต่อไปนะ
ขอบคุณนะ
นักเรียนคะหลังจากที่เราเรียนจบกันไปแล้วเนี่ย นักเรียนนะคะ ลองตอบข้อที่สองหน่อยค่ะ
ตอบได้ค่ะ
โอเคค่ะ
ตอบเมล็ดกลมผิวคูขระค่ะ
อืมเยี่ยมมากเลยค่ะ เก่งมากค่ะ ตบมือให้เพื่อนนะคะ
หนูตอบได้ค่ะครูครับคะตอบได้ค่ะ
เอ้ยอุ้ยคะแนนมึงโคตรดีเลยอ่ะ
คะแนนดีมาก
มึงต้องสอนกูติวแล้ว
เฮ้ยมึงกูผ่านว่ะมึงคราวนี้กูความรู้เลยนะเว้ย
เฮ้ยดีใจด้วย อย่างนี้ต้องไปฉลองแล้วไหม
ไปมาไปมาไปมา
เฮ้ยเย็นนี้ไปกินอะไรดีวะ
กินหมูทับปะล่ะ
เฮ้ยพวกมึงกูขอบคุณนะเว้ยเรื่องเทอมที่แล้วอ่ะที่พวกมึงเตือนกูเรื่อง AI อ่ะที่ให้ใช้ AI แบบผิดๆอ่ะขอบคุณเว้ย
ไม่เป็นไร ไปกินหมูกระทะกันดีกว่า อุ้ยคะแนนมึงโคตรดีเลยอ่ะ มึงต้องสอนกูติวแล้ว
เฮ้ยพวกมึงขอบคุณนะเว้ย